เพื่อนๆวันนี้บิ๊กจะพาไปคาเฟ่ลับๆอีกแล้วแอบซ่อนอยู่ในซอยราชชนนี
ที่ บรม
67
คาเฟ่เนี้ยชื่อว่า SASI Bangkok
เป็นคาเฟ่มินิมอลโทนสีขาว
ที่เนี่ยมุมถ่ายรูปเยอะมาก
สามารถมาชิลๆได้ทั้งเพื่อนคู่รักและครอบครัวเลยเนี่ยมี
ที่
2 โซนนะ มีทั้งโซน indoor และ outdoor ประตูเข้าไปอีกฝั่งนะจะเป็นโซนร้านอาหารข้างในตกแต่งได้ดีมากนะ
ถ้าเปิด ข้าง
มีความโปร่งโล่งสบายโซนนี้นะจะมีทั้งเครื่องดื่มต่างๆ
ส่วน
และขนมเค้กเรามาดูอาหารคาวก่อนนะว่าบิ๊กสั่งอะไรบ้างเมนูแรกแกงเหลืองปลากระพงยอดมะพร้าวรสชาติเผ็ดจัดจ้านปลากระพงชิ้นโตอร่อย
เดี๋ยว เม รส เมนูเนี้ยผัดสามฉุน
เป็นเมนูโบราณชาติของสตอกระเทียมโทนและชะอมชาติกลมกล่อมโคตรอร่อย100เต็ม100ไปเลยเมนูเนี้ยเนื้อปูก้อนผัดพริกเหลืองปูชิ้นโตผัดมาได้เผ็ดจัดจ้านอร่อยมากเมนูเนี้ยกุ้งแม่น้ำชาววังผสมกับซอสพริกเผาด้วยกุ้งนะเนื้อแน่นหวานความเค็มกลมกล่อมอร่อยเมนูนี้ต้องกินกับข้าวสวยร้อนๆนะโคตรเด็ดเมนูนี้เฟปปูชินี่ครีมเห็ดทัฟเฟิลรสชาติมีความนัวเข้มข้นกลมกล่อมให้สั่งนะเด็กๆต้องชอบแน่เมนูนี้ข้าวผัดอเมริกันผัดมาได้เม็ดร่วนหอมไก่ทอดโคตรอร่อยเมนูนี้แซลมอนสเต็กเนื้อแซลมอนนะย่างออกมาได้กำลังดีกรอบเนื้อฉ่ำกินคู่กับซอสนะโคตรอร่อยมาต้องสั่งนะเค้กล่าสุดของทางร้านเมนูชื่อสตรอเบอรี่เคปเค้กนั่นเอง 10 เต็ม
รส รส เม เนื้อ เม ที่ ตัว มีความ เม เม รส อยาก เม ข้าว เม ตัว หนัง ยิ่ง ใคร เมนู อร่อย
10 อีกแล้ว
มัทฉะลาเต้ก็โคตรละมุน
สตรอเบอรี่โยเกิร์ตปั่นสดชื่นสุดๆ
อเมริกาโน่ยูสุนะก็เด็ดใช่ย่อย
เมนูนี้ไอศครีมน้ำตาลโตนดช่องวัดเจดชื่อเลย
รส สด มาต่อกันที่เมนูเค้กมะพร้าวอ่อน
เนื้อเค้กนุ่มละมุนไม่หวานมากดีต่อใจ
และที่สำคัญน่ะน้องหมาน้องแมวอ่ะพามาเที่ยวคาเฟ่นี้ได้ด้วยนะ
ที่ร้านอ่ะเปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 3 ทุ่ม
หยุดทุกวันอังคาร
พิเศษทุกวันเสาร์ 6 โมงเย็นมีดนตรีสดเล่นด้วยร้านอยู่ในซอยบรมราชชนนี
ที่ร้าน
67 คาเฟ่สวยๆแบบนี้อย่าลืมมาเที่ยวกันนะ